ว้าว มาดูกันดีกว่าว่าวันนี้มี mod อะไรน่าเล่นกันบ้าง ทำการค้นหา อ๋อเมื่อกี้รู้สึกมึนหัวอ้าว ที่นี่มาที่ไหนกันอะ ไม่ใช่ว่าเรานั่งอยู่หน้าคอมเมื่อกี้เหรอ อ้าว นี่มัน girlfriend กับ boyfriend นี่นะ อ้าว boyfriend บอกหน่อยสิที่นี่มาที่ไหนกัน อะไรนะ ที่เกลนไซด์เหรอไม่รู้จักแฮะ มันอยู่ที่ไหนอ่ะ อ๋อว่าไงนะอเมริกา เป็นไปไม่ได้เรายังไม่ได้นั่งเครื่องบินเลยนี่นา อะไรกันมิติลับอย่างนั้นเหรอ อ๋อหรือว่านายกำลังจะพาเราไปที่ไหนกัน boyfriend ให้ตามมาอย่างนั้นเหรอจัดไป งั้นไปกันที่ไหนล่ะ
Left, right, left, right.
โอเคโอ้โหมีทางเยอะมาก ตื้อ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 โอ้นี่มันโบสถ์หรือเปล่าไม่ใช่อ๋อใช่แล้วนี่มันโบสถ์โอเคไปกันต่อไปกันเลย boyfriend เดี๋ยวล่าทัวร์อเมริกา อ๋อนี่เหรอที่นายกำลังจะพาเรามา boyfriend ถึงแล้วเนี่ยนี่คือที่ไหนอะ ฮะ อะไรนะ นี่คือบริษัทในตำนานที่สร้างนายขึ้นมาเหรอทั้งเกม Pico School และอื่นๆ Newground โอ้สำนักงานแบบ Open Space โอ้สำนักงานเล็กๆแค่นี้ไม่น่าเชื่อว่าสร้างสรรค์ผลงานเกมและอื่นๆอีกมากมาย ว้าวได้ไปเห็นแบบที่ตรงๆเลยจ้าโอ้คุ้มค่าแล้วที่เกิดมา ว่าแต่คนอื่นๆหายไปไหนกันหมดอะ นั่นสิช่วงโควิดเนาะทุกคนก็ทำงานที่บ้านนะสิเศร้าเลยกะว่าจะมาทักทายนินจามัฟฟินสักหน่อย หืม เนาะนั่นมัน ใครกันทริกกี้ แกมาทำอะไรที่นี่นะ อะไรนะตามมาท้า boyfriend แล้วถึงที่เลยเหรอ boyfriend อย่าไปยอมมันนะ โอ้โหศึกแล้วกำลังจะเกิดขึ้นแล้วเราต้องรีบตั้งวิดีโอสู้เขา boyfriend